บ้านเฮาเนาะ
ให้นี่ไหมให้บ้านเท่าไหม
โอ้พ่อใหญ่อันอัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พยาบาลในเมืองไทย
มื้อนี้ไลฟ์สดเคินไลฟ์สดนั่นไลฟ์สดสดยาย
ผมผิดอะไร
ฮะ
ไลฟ์สดที่บ่ได้เอ่อบ่ได้บอกล่วงหน้าแม่ยาย
ผมผิดอะไร ถึงมาไล่ผมออก
ยายไลฟ์สดอีหยังก็ไลฟ์สดพิเศษเคินไลฟ์สดหยังก็ยาย
โอ้ยอย่ามาถาม
อุ้ยพ่อใหญ่นักข่าวน่ะแหมพ่อใหญ่นักข่าวแม่ยาย
เคอร์ฟิว
พ่อใหญ่นักข่าวแม่ที่เราไปออกแบบว่าไลฟ์สดอีหยังก็ เฉพาะกิจบ่ยาย
จะรู้ไหมเนี่ย
กินไก่ง่วงพี่น้องกินแล้วรอบนึงมีคนมาแบบพวกนึง เอาโดดตามสบาย
ผู้ใดแม่
อันกินไก่กินไก่ง่วงรอบบ่ายพี่น้องบาดนี้รอบแรกบาดนี้ อันนี้ป้าป้อนอีก นี่ป้าป้อนเลย เฮาบ่ต้องอันนี้กันจ้ะเฮามาเอาบัญชีแบงก์ก็หากันเลยมา ย่ามได้กับย่ามนั่นอีออม มาแล้วล่ะเอ้ยกินไก่ง่วงไก่ง่วงรอบมารอบยามมื้อแลงมีสองรอบ รอบแรกเอ้ยรอบตอนบ่ายกินของฝรั่งรอบอันแลงสิตำบักแตงมันกินกับไก่ง่วงมาดิ ไลฟ์สดแบบอัน แบบบ่ได้บอกล่วงหน้า เอาที่สบายใจเนาะอยากยามใดก็เฮ็ดเฮ็ดยามใดก็ อยากท่ายามใดก็เฮ็ดจังซี่เนาะ เอาที่สบายใจ
อยู่บ้านเฮาก็จะบอกการไปบ่ก็จะมีแต่เบิ่ง
ไอ้หยังก็อืมไอ้อืม อายุชิคาโกะไหมล่ะ จำซื้อนั่งบ่ได้ เพื่อนในแบงค์ไหม
ตาล
น้องคนนึง มาเด้อล่ะเอ้ย Happy Thanksgiving มาเด้อมาเด้อแซ่บๆไอ้หยังก็
ใครอะแม่
ชื่อว่าอะไร อ๋ออ้างอ๋ออ้างเนี่ย ไอเอ บอก แม่หมอบอกบอกขึ้นแม่เนี่ย
ไอเดียบ่
อืม
ไอเดียบ่
โนมันจะเพิ่งอีก บ่แล้วพี่น้องบ่แล้ว
หรือว่ามีอย่างเห็นบ่
กินอาหารฝรั่งบ่แล้วยามมื้อแลงนี่มาพากันตำบักแตงสวยตำบักแตงเสย อยากเพิ่งโต ย่างปลาหมึกกับกุ้งพี่น้อง กับบักแตงกับกระปุ่น แซ่บอีกคือเก่า ทางเมืองไทยน่ะเขาบอกล่วงหน้าปันมาถึงว่าสิได้
ป่านนี้มันนอนตื่นไปบุ
ก็แล้วว่าตำตำหมักแตงตำหมักแตงมันจังจิตจัด เข้ากัน เอาที่สบายใจพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อคืออยากไล่สดทำไมก็เฮ็ด อยากอยากใส่เงินนะ <laughs> Black Friday บ่ได้ไปช้อปปิ้งกันช้อปปิ้งมองนี่ล่ะเนี่ย <laughs> พุ่นน่ะ เขาปุ่นกันเหนียวเหนียวผู้ลางคนว่าเป็นน้ำพุต้มมาสั่นว่าสิแม่นอยู่นะ <laughs> เป็นน้ำพุต้มคือของแท้เด้พี่น้องข้าวปุ้นก็ได้คือของแท้เด้ แซ่บตกไก่เลยพี่น้องนี่เมียบ่ได้เลย ขับรถมาก็จะจอดไปนี่ล่ะ
ก็รอเปิดเมื่อ
ฮะ
<laughs> ก็รอลูกสาวกลับบ้าน
ขับรถมาก็สิเมียบ่ได้พี่น้องหมดไปแล้วขวดหนึงผู้เดียวเนี่ย <laughs> ขวดสองกำลังเริ่มพี่น้องขวดสองโอ้ยสุดเท่านั้นเลย
เออเอาไม่ได้หรอก
ม่วนพี่น้องม่วนม่วน
เอา
หามื้อเนาะปิดร้านหามื้อเนาะสินอนนี่แต่มื้อแลงสิเมียไปเฮ็ดหยัง พูนเสียผ้ามาเด้อไอ้หลอเอ้ย
ที่นอนบ่อึดบ่อยาก
แซ่บคือเก่าล่ะนอนใส่ก็ได้เมื่อเรานอนนอกบ้านก็ได้ <laughs> ตำบักแตง เขาเอิ้นไลฟ์สดเฉพาะกิจ ไม่ว่า
ไลฟ์สดจะบอกอยู่
<laughs> แล้วเนาะก็เดาไปก่อนล่ะ
มันเป็นเคอร์ฟิวบ่
<laughs> เมื่อใดไปตลาดมื้ออื่น มื้ออื่น ไอ้นั่งเด้อ
สิไปนำอ่ะ
อือฮึ มื้ออื่นนั่นล่ะอาสิไปเตรียมตัว ถามนางงามมาวัดถ้ำ นางงามไปนำบ่
ก็ข่าว
บ่บ่ไปหรอกบ่รู้เบิ่งก่อน
เอาไปไม่ไปนางสองคน
อาการบ่ดีหรอก
<laughs> เป็นหยังเมาหรอ
อาการขี้คร้านเดินทาง
นอนไหลหลังเส้นหลังจม
เอาก็พูด
กินไก่ง่วงตอนบ่ายไม่ไอ้ มันเป็นเลี่ยนๆอะไรผ้า เฒ่าแก่ก็ตำแตงสู้กิน <laughs> แก่เลี่ยน
อาหารฝรั่ง
มันบ่แล้วดอกมันปลาแดก บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง กินตำบักแตงกับไก่ง่วงนะเว้ย ไว้ไปมื้ออื่นแม่นางว่าสิบ่อืมบ่คือพอฮอดส่วนตัวบ่คือพอจักเม็ดหนึ่งวันไปแล้วอืมแล้วก็เอาไปแดกมาให้นะไปแดกไปเงือกเขาเจ้า
จะประหลาดนี่
แล้วก็จะเฮ็ดน้ำมะขามเปียกให้พร้อมนะแซ่บๆมันสิออกนัวๆโอ้ยปลาแดกเนาะคันมันบ่แม่นเขาก็บ่เอิ้นปลาแดกหรอกเขาเอิ้นอันนั้นเนาะ
แต่ถ้ามันบ่เหม็น มันเหม็นอยู่แต่ว่าอย่ามันเหม็นหลาย
อืมก็เหม็นธรรมดาตำหุ่งนี่ล่ะ
คันเหม็นหลายมันกินบ่ได้
เปิดออกก็ไงเตะหลังทวนเหมือน
Oh no.
โอเคอยู่เขาเอิ้นปลาแดกของเจ้ามันปลาแดกมันหยังมันมีกินปลาแดกเด้อกุ้งกับปลาหมึกเข้มเข้มใส่เกลืออะไร
สามกษัตริย์
แบ่งกันกันนะ
เธออยากไหมเธออยากเธอก็มา
ตำแตงแป้งรอบสองตำแตงเอาเด้อ
บ่ได้ใส่เกลือเด้
ฮะ
ใส่ซอสเหยาะลงนิดเดียว
ของแม่มันเข้มหรอกนะ
ไม่มีเกลือ
ไงแม่เงียบหูฟังว่าอันนั้นก็สิจำซื้อกุ้งมาใส่มันก็สิเข้มกันบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เกลือนะ
ไม่ปลาหมึกมันเค็ม
มันสิจำว่ายี่ห้อหยังกันเนาะมันคือเข้ม
แต่ว่าอันกุ้งว่าทันได้ซิม แต่ว่าปลาหมึกมันเค็ม
อืมเข้มอยู่
กุ้งก็เข้มเนาะ
กุ้งบ่ปานใด
ฮอดบ้านบ่คักๆเลยฮอดบ้านบ่บ่ได้อยู่ตีนบ้านบ่เนี่ย
กุ้งบ่ปานใดแต่ว่าปลาหมึกนี่เค็มคัก
เข้มเป็นไงอ่ะ
เข้มแบบ
เจ้ามักเข้มกันบ่
No
บ่
แยก
ปลาหมึกยังสิเข้มบ่เท่าไหร่ก็บอกไป
ใส่แต่ซอยซอสลงไปเหยาะๆไปหน่อยนึง
ของแม่ดอก ที่หลังบ่ต้องใส่หยังเด้อย่างปลาหมึกย่างกุ้งบ่ต้องใส่หยังเลย
อย่ามันเค็ม เอ้ยอย่ามันบ่อันนั่น
อือๆมันเป็นกับน้ำจิ้มก็อย่างนั้น
อย่ามันบ่เค็มอะ มันเค็มเดี๋ยวนี้มักอันซอยซอส
ฟังเพลงว่าแปลงบ่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์เด้เสียงสิดีกว่าเก่าอยู่
<laughs>
น้องอยู่ทั้งพี่ผลเสียงก็เท่าแรงไรแล้วส่วนพี่ที่อยู่ทั้งพูนปุ่นน่ะมันเกินเสียงสูงไหนดิน้องยามเช้าแสงแดดเริ่มอุ่นยิ่งทวีคูณคิดฮอดไอแห้งนั่นเห็นบ่คันอยู่บ้านมันก็สิร้องเสียงอย่างหนึ่งอยู่อพาร์ตเมนต์ก็สิเสียงอย่างหนึ่งสินะ <laughs> งั้นต่อไปก่อนเนาะ นี่แบบนี่ก็ไปก่อนคนคนสวย ยิ้มจะมีคนสวย
เสียเวลาเสียเวลากินเนาะ
ใจน้องใจอ้าย ขอให้นี่ซอยใจกันครึ่ง สายใยรักให้ตราตรึง ส่งความคิดถึง ซึ่งกันและ กันบนน่ะ วันนี้มันจะขึ้นเสียงสูงได้ไหมน้อง กันด้วย พึ่งพอ พูดน่ะ พอความพออย่างเหรอ แห่งความคิดถึง พูดน่ะใครเจอจะซึ้ง ว่าความคิดถึงนั้นทุกมหัน เปิ้น เปิ้น
อีหยังแม่
อันไหนแม่นะโคตรแม่นะ โคตร <laughs> thank you ขอเพลงล่มพัดตึงนะพะ
กินข้าวก็บ่มีความสุข
ล
เบิ่น
มพัดตึงกัมพูกระดึงเขตเมืองเลยไม่อย่างอีกไง
ค่ะร้องเพลงเป็นยังมาถามเราอยู่
เออ
ไม่ยังอีกก้อย ต้องหายกันอะไร เอ้าขอเพลงมาเฮาบ่ได้เตรียมตัวเนาะ ไปติดตามพวกก่อนมาแม่ยังอีกก้อยต้อยกันอะไร กูสิว่าปั่นซุ่มเหวกูรำคาญ วิดีโอมันต้องไปเห็นผู้เดียวพี่น้องคนกลางเขารำคาญ
เขาเกิดยำเขา
คนลำขาเขาขาเขาไม่ได้กินเหล้านำเขาเลยบอกอินนำ
เขา เขา
เขาไม่ได้เมานำ
พี่น้อง
เขาเกิดกินเขา
เออ
คนกลางๆจะนั่งกินน้ำนี่ต้องใส่เศร้าเว้าเศร้าเว้าม่วนเศร้าเบานี่พี่น้องเศร้าเว้า มันจังสิบ่ได้ยินเสียงเบา
เปิ้ลเอา เอาพร้อมขินมาสิลูก
ยังมีว่ายายเศร้าเว้านะ
มีเศร้าเว้านั่นนะเอานี่
เจ้าเห็นเจ้าของกันแล้วเว่านั่นนะ
เอาเศร้าเว้าเศร้าเว้า
เนี่ย ถ้ารำคาญก็เอาเศร้าเว้าไปใส่นี่ปิดแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงเบ้า เขาเอิ้นเศร้าเบ้าดิพี่น้องเขาเอิ้นเศร้าเว้า
นั่นแหละเศร้าเว้า
นี่ปิดเขานี่ก็ไม่ได้ยินเสียงเบาเลยพี่น้อง ป้ากับหลานรำคาญปะนะงองูนะ เอาเอาเศร้าเบาไปใส่ ไม่ได้ยินเสียงเบา โอ้ยขอโทษกับพี่น้องเจ็บใส่ พาดเมื่อยเดียวจ้ะมันตะแดงเนี่ยเมื่อยเมื่อย มันก็นะ เขาว่าเว้ารู้หนวกหูใส่กันนะเดี๋ยวมันเศร้าเว้า มันผู้เว้าใส่เข้าไปเสียงดังลงกัน ให้ใส่วิดคนนะพี่น้อง ถ้าเห็นเพื่อนนอนอีน้องมินกับอีคิมินบ่อีคิมินบ่ แล้วมันใส่เข้าไปแล้วมันเสียงดังเป้งเป้งเป้ง <laughs> น้องหูเตอแล้วมาบอกเสียงดัง เอ้ย มันกบอยู่พี่น้อง มันก็หอนปิดหีดไปก็เลยนี่ หมูแดงก็มาแดงน้ำก็หมอนก็มันแดงน้ำมันใบก็บ่หมดวะ ทั้งสองอย่างบดกัน
นุ่งไว้ตัวใหญ่แบบตัวนั้นนะแม่เสือแม่
อืม
บ่ได้ปิดมันตัดของมันเซ็ตไว้เจ็ดสิบอยู่ในอันบ้านเนี่ย
ที่หลังอ่ะสิเปลี่ยนแทมไปเจอกับบอกกันลวงหนาแน
พอ่ลุงย่านหลานหนาวเว้ยก็ไปซื้อมาใส่ตัว
ข้าวที่แล้วนั้นมันเย็นก็ได้เตรียมโตมาพร้อมที่ไหนได้
<laughs>
มันเสือเนี่ยความร้อนมาใส่ใหม่ซะโอ้ย
พอลุงว่านั่น
อัน ผู้ไว้ท้องไหมพี่น้อง ผู้ไว้ท้องหอนทั้งหัวหอนทั้งขาหอนทั้งหน้าหอนไปหมดเลยวัน
พอลุงว่าเด็กน้อยเขาสิหนาว
ใส่จัดเต็มมาเสีย
ห้องมันอัน
ไหมพรมอย่างดีโอ้ย
ห้องนี้มันเย็นกับอันห้องครัวนั่นนะ
ก็จะมามันเย็นอ่ะจะมาเตรียมนี่มาเตรียมพร้อมมันละไม่คิดว่าจะของสิใส่หีดใส่หยังความร้อน
<laughs>
หน้าแดงครึ่งๆน่ะเนี่ยวันแรงย่อนกินไว้ที่พี่น้องเนี่ยแดงย่อนความร้อน
อย่าไปโทษความร้อนแดงย้อนกินไว้นั่นล่ะ
อืมอืม
ความดัน
แต่ก่อนเราแท่มาเจอนี่ประมาณแปดสิบ
No เจ็ดสิบ ทั้งบ้านเลยเซตไว้เจ็ดสิบ
บ่บวกไงปะ
No
หืม
เจ็ดสิบเนี่ยตั้งอยู่เนี่ยเจ็ดสิบ
ฮะ
เจ็ดสิบกลางคืนมันก็จะลดลงเหลืออยู่
มุกเอาน้ำไม่กินเหรอลูกน้ำเย็นๆนะ
เหลือหกสิบในตู้เย็นเหรอลูกไป
ก็สิอยากกินน้ำตี ปลาหมึกนี่
มันเค็ม
อืมเล่นมาตั้งนานเลย
กินสองสามอันไม่เอาเรียกอืม
อีเลยเลยเลยบันบ่อพี่น้องย่างปลาหมึก
อือฮึ
เลยบันบ่อพูน เกือบหอดตีนบ้านอู้เหมากัดเลย
ปลาหมึกมันเค็มอยู่แล้ว
พระพระดู อืม ก็สิไม่แห้ง
Pumpkin good.
บ่เคยมักจ้ะ
Living?
You leaving?
Yeah, my bed. Yeah, my bedtime.
Oh, you bedtime?
Oh, what time now? Jack, too early.
No.
Six thirty.
The other day I fell asleep at uh, five thirty. I
<laughs>
was up at one o'clock or twelve thirty.
You normally
What time you woke up?
Oh shit, huh?
early
Three o'clock?
Last night I woke up at midnight.
midnight.
<laughs>
Damn, honey, you left the refrigerator door wide open.
What? Oh yeah, but just go get the
I just
just go get the water a few minutes ago.
Yeah, you gotta shut our doors.
See?
Yeah.
They're lean the wrong way.
See?
<laughs>
<laughs>
Oh, eating again.
Yes.
Still? Gonna eat it all up so we have no leftovers?
บอกแล้วว่า
No.
Ah, come on.
บอกเขาเลย
You girls can do it.
เขาอะไรสด
Eat it all.
Yeah, I will. <laughs>
I don't need any more.
I will sleep here tonight.
Mampuy.
I will sleep here tonight.
Yeah.
She said she's not gonna go home.
That's okay.
Open another wine, bottle of wine today. She gonna spend the night here. I said, okay, go ahead.
Yeah, we got a spare room.
Down.
Plenty of room.
Yep. อืม
อืมแซ่บส้มตำเอ้ยตำบักอันแตงแซ่บคือเก่า ล่ะขี้เหล้าขี้เหล้ากินหยังกินแนวบ่แซ่บเนาะ
There you go. Ugh.
มันรู้เป็นแต่แสบแต่กินมันก็แสบเลยเนาะ
อืม
อันไหน
Dark out there.
มักอื้อบ่
อืม
มักอื้อกับมันเหนียวมันแซ่บเนาะ
Time is it? Oh shit, it's twenty to seven.
อันพ่อกินเยอะ
เรื่องหวานเลย
อืม
Got your key?
ป้าเอา brown sugar โรยมาเสานะ
เสื้อน้ำตาลกับเกลือ
Nothing worse to get all the way out there. Oh, shit, where's my keys?
โรย sugar
ไปนี่มันคือหวาน
All right.
เอา brown sugar
Thank you kindness.
Yeah, all right, we'll talk to you.
ออกมา หนึ่ง ดาวใหม่ๆก็เอาโรยโรย โรย
Drive careful.
All right. See you later.
ให้มันหวานจักหน่อย
บายกูไง
See you, Jack.
Watch out, watch out for Sasquatch.
Bye bye.
ตัวนาย
Yeah.
นี่พี่น้อง
Squatch get you.
กินไก่มาเลี้ยงสิเมีย
<laughs>
ไก่บ่เหมิดบ่เมีย
Ugh.
ถ้าย่อยเมียเลยพี่น้อง
Watch your step there.
<laughs>
Yeah, it still feels warm. It's not too bad out still.
Yeah, it's what?
ฝรั่ง
Supposed to turn tomorrow. So
คนไทยบ่เมียง่ายหรอก
forty-eight, so.
supposed to turn tomorrow. Uh,
Yeah.
the snow, was it one day or
Sun, I heard Sunday.
All right, see you later.
All right, drive careful.
มุมไผมุมมันมุมของฝรั่งก็อยู่พื้นมุมของ
หนาวที่ข้างนอกเปิดประตูมา
มุมของของไทยก็อยู่อยู่พี่แค่อยู่เขามุมไผเขามุมมัน
มันก็ห่างกันมาแม่นอยู่ร้อยเอ็ดเสแล้วพุ่มเนี่ย <laughs> มันธรรมดาเนี่ย
บ่ได้ยินกันหรอก
อือฮึร้อยเอ็ดเสอุ้ยแซ่บเอาคืออิ่มไปแท้อิ่มหยัง
เอ้า
ข้าวปุ้นสองจับบ่หลายดอกพี่น้องอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยมันกินสองรอบสามรอบผมเป็นเนาะ
กินไปเว้าไป
อุ้ยปีกนี่แม่
ปีกก็ขาแล้วนี่
โอ้ยขาขอโทษขออภัยทำผิด
โอ้
เอ้าเอ้าเอ้าขาที่ไม่อ่านใช่ไก่ตัวนี้ไม่ขาเลยนี่
ปีกมันตัวน่ะ เนาะอันนี้ปีกมันกงปีกมันอันนี้ขามันไก่ตัวหนึ่งก็สิมีสองขาตัวนั้นสิมีสามขา
โอ้กระมังสั่นแม่ เจ้าว่าจับขึ้นโอ้โอ้โอ้อันนี้คือมันคือขามันเถอะน้อง
อันนี้กงปีกมันอันนี้ปีกอันนั้นขา
โอ้ยอิ่มหลายจนอ่าสิออกกระงอนพี่น้องพระพระโร
ลืมต้มอันอันกระดูกให้ซดน้ำเนาะ
เอาล่ะมันสิกระโดนแล้วล่ะ
เอามันไก่ป่ะ
<laughs> เอากินไว้อันกินไว้อันต้มมันต้มกระดูกไก่กับใบมะขามอ่อน <laughs> ชื่ออับนอดแหมเพิ่นเฮียนเนาะอยู่ว่าซั่น
อืม เออแซ่บแบบเนาะแซ่บอีหลีไก่ตัวนี้แซ่บอีหลีกินหยังก่อนยามมันบ่แซ่บอยู่ทางเหนือนะ
<laughs> ต้มจั่งซี้ใส่ใบมะขามอ่อน
เขามาก็งามๆพี่น้องเนาะอืมมันไก่ง่วงนะพี่น้องอ้าวมันซ่าหน่อยสิน้องจ้ะไอ้ก้อยไอ้ก้อย
ตอนนี้มันเป็นยามใด
นางงามก้อยนางงามก้อยบางนะขอเพลงลมมาตึงได้ไหมลมพัดตึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลย
บ่ทันได้นอนอยู่บ่ก้อยถามเบิ่งดู
มาท่านนั่นบอกก้อยอืมวันจันทร์เขาหยุดโอ้ย
เว้าไปล่ะวันจันทร์มื้อนี้ Thursday พรุ่งนี้ Friday
เอาจ้องว่าวันจันทร์เขาปิดร้านเนาะ
มื้อนี้ Thursday
<laughs> แสดงว่าเขายานักบอก ก้อย
Yeah, Friday morning.
<laughs> เขายานักบ่ลาวท่านนอนอยู่
คือร้านบ่ทันปิดบ่
อุ้ยจะมาสิโมงนึง
อืม
เด็กคนนั้นเอง
คือห่าลางมื้อก็สอดแจ้งพู้นแหละ
ที่
อืม
ป้าตัว
นี่ใส่
ขี่เราเนาะ
ว่าไงล่ะ
พึ่งเข้าห้องจ้าพนะเอา
อ๋อเนี่ย
ป้าสิตื่นจากโมงหันบ่เนี่ย
Yeah บ่ายพู้นแหล้ว
ที่บ่ายสามบ่ายสองมั้ง
พู้นแหล้ว
อืม
ไปแลง
มันของบินเนาะ
อืมร้านก็อยู่เอ่อ
กินว่าเป็นตัวแซ่บหรอกพี่น้องเลย
อยุธยา
จุกใส่เกิดอิ่ม
สดแก้วอันไวน์แน่นั่นน่ะ
ไม่ก็ไปเที่ยวอยู่บ่
ฮะ
ไม่ก็ไปเที่ยวอยู่บ่พัทยา
อำบ่แม่นพัทยาอันอยู่อยุธยา
อ๋อ
บอกไปพูดว่าอยู่ที่พูดว่าปัตยา
น้าน้าโจ้ยเปิดร้านขายอาหาร
โชคดีกัน
อืม
อยู่อยุธยา
มากินไก่ง่วง
พัทยาเขาบ่ทันได้เปิดหรอกอยู่ไสเขาก็บ่ทันได้เปิด
โอ้ย คือเป็นขมขมหมกกินกับเขาเนาะ
อืมคนมันก็ลื่นเนาะคนมันก็ลื่นไปเรื่อย
มันเอกคือบ้านเดียวกันนะ
Yeah.
ตำบักแตงกับขี่รถไปเอาที่พน้องอยู่เสรภูมิ
ยกมาเอาผู้เดียวโลดนั่นน่ะเหมาเลยถาดนั่น
อยู่เสรภูมิพี่น้องซึ่งต้องขี่รถทั่วไปเอา
ยกถาดมาเลย
อยู่ไกลนะให้
อยากที่เอง
ปุ่นข้าวปุ้นอันนั้นก็เอามาโลด
ฮะ
พ่อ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 แล้วลูกพ่อแล้ว
เอาเอาลงใส่ถาดใหญ่เห็นไหมเอาผู้เดียวแหม
มันโดนแล้วมันโดนแล้วมันสิออกทางกับงอนนั่นนี่กินข่าเวลาซื้อบอกก็ไปก่อยซื่อๆนี่ <laughs> กินข่าเวลามีการกินข่าเวลาเป็นอันไล่สดที่อันเฉพาะกิจซื่อๆดอกก็จะวางสันนะอันด่วนๆน่ะด่วนๆน่ะด่วนๆพี่น้องที่ว่าบอกวางหน้าหรอดีใจตลอดว่ายุดหามือ ยุดหามือดีใจไหมสลองยังไงนะ สิเพชรยังหมูวะ ไล่สดเสมอเต็ม แจกเงินกระจาย โอ้ยอิ่มแบบพี่น้อง อิ่มอีหลีบอนอิ่มอยู่นี่นะ
เอ้ย มีแค่นี้สาวคนไหนจะมองมึงท่องมาเนี่ย
อืมคนเมืองนอกเหรอ
ไม่รู้ใคร ฟี่ หนุ่มโพสต์ตามหารักแท้ ลั่นทั้งตัว ผมมีแค่นี้ใครจะมารัก ทองมีแต่เส้นทอแขนเนี่ย
เมื่อหาเผ็ดหน่อยมันใส่
คนไทยเขาไม่รู้จักเพชรหรอก คนไทยเขาไม่ชอบเพชรเขาชอบทอง
ทองปลอมเหรอ ทองปลอม <laughs> ทองเก๋เหรอ
ผักเหมือนกันเอามาซื้อบ่กิน <laughs> เอามาประดับบารมีซื้อ เอ้าเจ้าผักไหนมาไหนอ่ะ เจ้าคือว่าไม่ผักมา
อามาทแรนแดโซ ไปเปิดตู้เย็นเห็นมี
ผักกาดพี่น้องผักกาดผักกาดดอก
เหลืออยู่
บ้านเอาเอาเฮาเอิ้นผักกาดกวางตุ้งเนาะเอาไหมยาย
Yeah.
กาดกวางตุ้งเนาะเจ้าถิ่นมันจะมาเนี่ยแซ่บๆ อืม พี่เธออิ่มยังเห็นผัก ท่องใช่เนี่ยไม่เห็นโดดเลยท่องใช่ มาเลยท่อง กินบ่เป็นตาแซ่บได้ มันอิ่มแล้วไหม <laughs> มันจุกแล้วแต่บางเว้นแล้วเนี่ย กินตำแตงแก่เลี่ยนซื่อ
ท่องไหน
โอ้ยไป
เอาสม
อืม ตั้งแต่ไหนมาเห็นกัน ตั้งแต่สมัย เอาใหม่ละตีกันตั้งแต่เป็นหน่อย <laughs> เดียวว่าจะปะ ไม่กันเดียว
ยี่สิบสามสิบปีแล้วบ่เคยเห็น
โอเคแล้วพี่น้องเด้ออิ่มแล้วบัดนี้กินแล้วสิเมียนอนพอละ ไปนอนซะด้วยก่อนเด้อ
มันหลับหรอบ่
<laughs> ไม่หลับหรอบู มันกดอันนี้ข้างซื่อๆบอกโอเคแล้วพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ซับค่าซับตะไคร้เด้อของพวกเบิ่งกันแล้วเด้อญาติเด้อเอาที่สบายใจเข้าไปเบิ่งใน YouTube เด้อไอ้ทง เดี๋ยวสิปันดอกกันดังอ่ะ <laughs> เข้าไปเบิ่งใน YouTube เด้อไปกดแชร์ให้แน่ไปกด subscribe ให้แน่เด้อ คันดังสิปันดอกคันได้เงินล้าน <laughs> คันได้หมื่นหมื่นเงินล้านมันก็สิว่าได้แล้วโอเคแล้วพี่น้องบ๊ายบายปูนปูน เปิ้ลกันกดให้แม่หน่อย finish ข้างล่าง
ใช่
นั่นแหละแล้วก็กด save ด้วย